สวัสดีค่ะ นานา สามร้อยหกสิบห้า Day ค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้เราก็จะนำเสนอเกี่ยวกับทุเรียนอีกนั่นเองค่ะ เพราะว่าใกล้จะถึงหน้าผลไม้กันแล้วเนาะ ยิ่งเห็นก็ยิ่งอยากทานแล้วใช่ไหมคะ อดใจรอกันอีกนิดนึงเนาะ นี่เลยก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ ว่าปีหน้าเราจะต้องเจอกันแน่นอนค่ะ ทีนี้วันนี้ที่นำเสนอทุเรียน เพราะว่าได้เดินไปในหลังสวนนะคะ ท้ายสวนเนี่ยคือเราจะปลูกทุเรียน ส่วนข้างๆสวนเราก็จะปลูกมังคุดพอดีเลยเดินไปโอ้โหดีใจมากค่ะ ตอนนี้ทุเรียนเราออกดอกแล้วนะคะ กว่าจะได้มาเป็นลูกแบบนี้เดี๋ยวจะพาไปชมกันเนาะ อันนี้ก็จะเป็นทุเรียนที่ทำการแกะเนื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาสวยงามน่าทานขนาดนี้เลย กว่าจะได้มาเป็นลูกแบบนี้ ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเหมือนกันนะคะ ไม่แปลกว่าทำไมทุเรียนถึงแพงนะคะ ไปดูกันเลยนะคะว่ากว่าจะได้เป็นลูกแบบนี้นี่ คือมันต้องรอนานแค่ไหน อ่ะนี่เลยค่ะ เดินมาหลังสวนมาเจอ โอ้โห รู้สึกชื่นใจมากเลย เหมือนว่าปีนี้จะดกนะคะ ด้วยอากาศด้วยอะไรด้วยเนาะ แต่จริงๆที่นี่ก็จะดกทุกปีนะคะ เพราะว่าพื้นที่ที่เหมาะกับเขานั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นดอกแล้วนะคะ แต่ยังไม่บาน ตูมนิดเดียวเอง น่าจะอีกสักประมาณ สองสาม สัปดาห์นะ ก็จะบานสวยงามเลยค่ะ เดี๋ยวพอดอกบานเมื่อไหร่เราจะถ่ายมาให้ชมกันนะคะ ว่าดอกของเขาเนี่ยสวยนะ เหมือนดอกไม้เลยค่ะ แล้วก็ยังมีกลิ่นหอมด้วยนะ อ่า แล้วเขาก็จะร่วงลงมาในที่พื้นเนี่ยค่ะ ถ้ายิ่งมีเยอะเท่าไหร่นะ คือกลิ่นจะหอมโชยฟุ้งเลย แล้วก็จะสวยเต็มพื้นเลยค่ะ นี่ก็เป็นตัวอย่างนะคะ ที่ทุเรียนกำลังออกดอกแล้วนั่นเองค่ะ ทุกกิ่งเลยอะ ดูสิ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะติดทั้งหมดนี้นะคะ ก็กิ่งไหน อ่ะ เขาเรียกว่าเกสรไหนแข็งแรง เขาก็จะออกมาเป็นลูกให้เรานั่นเองค่ะ แล้วอีกอย่างกว่าจะได้มาเป็นลูกก็ต้องมีการผสมเกสรด้วยเนาะ อ่า เอาไว้ติดตามชมกันต่อนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ